โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมครับก็อยู่กับมิสเตอร์ Matteo ครับ ซึ่งเขานี่ครับแข่งขันแล้วได้ถ้วยนะครับ รองชนะเลิศครับในรุ่น Master Unlimited ซึ่งเป็นรุ่นที่ผู้แข่งขันเยอะที่สุดครับ 19 คันนะครับ แล้วก็ในเดือนหน้านะครับ คือเดือนพฤษภานะครับเขาจะไปที่เมืองไทยครับ ไปเพื่อทำการ training ครับให้กับลูกค้าเรานะครับเขาจะไป training ครับที่ประเทศไทยครับก็มิสเตอร์ Matteo Do you say anything for our group?
I'm working with our team and we have to do a good work and to do a good things.
อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดเดี๋ยวเขาจะไปนะครับทำการอบรม training เรื่องของการจูนเสียงรวมถึงการใช้เครื่องมือนะครับ ที่ประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราจะจัดอบรมนะครับ แล้วเตรียมพบกับเขาครับนะครับ เป็นแชมป์ European Final นะครับ3สมัยครับ แล้วปีนี้ก็คว้ารองชนะเลิศไปครับ โอเค แล้วเจอกันนะครับ